ราคาทองคำในตลาดโลกหลังจากที่ทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์สำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ คือทองคำโดนเทขายกระหน่ำทิ้งตัวลงมาอย่างหนัก สองร้อย กว่าเหรียญค่ะ และสร้างความเสียหายให้กับบรรดานักลงทุนทั่วโลก คำถามที่ตามมาก็คือว่าบรรดาโบรกไทยก็ดีโบรกต่างชาติก็ดีที่ได้มีการคาดการณ์พยากรณ์เป้าหมายราคาทองคำไว้ด้านบนจะต้องมีการทบทวนไหมนะคะ การลงแรงของทองคำในรอบนี้จะเป็นการลงเพื่อจบรอบ หรือจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่การปรับฐานเพื่อไปต่อนะคะ วันนี้เราร่วมพูดคุยหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ กับคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนายกสมาคมค้าทองคำค่ะ คุณจิตติสวัสดีค่ะ
คุณธนาวานครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณจิตติเคยเจอเหตุการณ์ทองคำโดนขายหนักๆขนาดนี้ไหมคะ
ก็มีเคยสมัยก่อนเคยเจอบ่อย ผมผมก็เคยถึงบอกว่าบางทีขึ้นมาเยอะๆช่วงนี้ที่ราคาทองที่ขยับขึ้นมาแรงแล้วก็ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มันมันก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันขึ้นแรงมากเกินที่เคยคาดการไว้นะครับ ก็ก็ที่จริงก็มาจากกองทุนที่ที่ไป เก็งกำไรครับก็ตอนนี้ทำกำไรออกมานะครับ ก็ก็ก็เคยเคยคาดการณ์ที่ <coughs> ผมเคยเตือนนักลงทุนบอกว่าถ้าเกิด ถ้าลงทุนจริงๆราคาทองยังมองขาขึ้นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าช่วงระยะสั้นนี่นอกจากว่า มันตลาดฟิวเจอร์นี่ตลาด volume มาเยอะมาก ตลาดฟิวเจอร์มันมันมันเยอะมากเพราะฉะนั้นนี่เวลา พวกพวกกองทุนนี่บางทีก็ถือโอกาสมันเก็งกำไรแล้วก็กระแสที่ออก มันก็จริงๆผมว่ามันก็เทขายออกมานะครับ เอ่อทำกำไรระยะสั้นก็เรียกว่าปรับฐานนะครับแต่ก็คิดว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไป
ค่ะ
ผันผวนสักระยะหนึ่งผมว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะปกตินะอาจจะต้องเร่งขึ้นมาใหม่เพราะยังมองว่าระยะยาวราคาทองคงจะออกขยับขึ้นมาได้อีก
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจิตติมองว่าทองคำยังไม่จบรอบขาขึ้นนะคะ แต่เป็นการปรับฐานครั้งใหญ่เพื่อที่จะรอขึ้นต่อ แต่ว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ
นะครับเพราะว่า ทำกำไรแล้วก็คิดว่าคนที่ ไปตลาดฟิวเจอร์คือทองตลาดนะถ้าถ้าพวกนี้ เราถูก short sell ไปแล้วถ้ามันปกติแล้วผมว่าเขาก็เข้าสู่ภาวะปกติไม่ใช่มรสุมแบบผ่านไปเดี๋ยวก็คงเข้ามาใหม่แต่ว่าต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับถ้าลงทุนระยะสั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นการลงทุนซื้อทองแท่งจริงๆแล้ว ระยะยาวก็คิดว่าคงราคาคงปกติคงไม่ต้องห่วง
ค่ะ ปัจจัยอะไรที่จะเป็นตัวยืนยันว่าทองคำยังไม่จบรอบคะ Demand Supply ของทองคำในตลาดโลกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับเพราะว่ามองว่าเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยอีกสองครั้งปีนี้นะครับ แล้วก็สงครามการค้านี่ระหว่าง จีนกับอเมริกานี่ก็คิดว่าในวันที่หนึ่งทรัมป์บอกว่าถ้า ถ้านู่นอาจจะปรับขึ้นมาสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมว่าพวกนี้ยังมีคุณอยู่นะ เพราะว่าเป็นประเด็นทำให้ทองคำมีโอกาสสูงขึ้นมาได้ รวมทั้งปรับลดดอกเบี้ยสอง เพราะงั้นนี่ว่าเป็นลงทุนซื้อทองคำจริงๆยังคิดว่าน่าจะพอลงทุน ครับแต่ว่าต้องระมัด ถ้าเก็งกำไรระยะสั้นตลาดฟิวเจอร์หรือว่าตลาดล่วงหน้าจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งช่วงนี้อาจจะยังผันผวนระยะ ครับ
ค่ะ อ่า
ครับ
ขอกลยุทธ์แนวรับหน่อยได้ไหมคะ ตัวเลขเราจะไปอยู่ตรงจุดไหน สี่พัน เหรียญมีโอกาสหลุดลงไปไหมคะ
เอ่อไม่ไม่น่าดูแฟร์อาจจะสี่พันเหรียญต้นต้นสี่พันห้าสิบเหรียญ ต้นต้น ยังมองเป้าหมายปลายทางอาจจะมองที่สี่พันห้าร้อยเหรียญเนี่ยมีโอกาสครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์คือย่อเข้าซื้อนะคะ ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆ และปลายปีนี้ยังมอง สี่พันห้าร้อย เหรียญนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนายกสมาคมค้าทองคำค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ยืนยันนะคะ ในมุมมองของคุณจิตตินะคะ มองว่าทองคำยังไม่จบรอบขาขึ้น แต่เป็นการปรับฐานครั้งใหญ่นะคะ ซึ่งก็เคยออกมาเตือนนะคะ ว่าทองคำขึ้นมาเร็วและแรง ร้อนแรงมากๆ เพราะฉะนั้นโอกาสในการปรับฐานปรับฐานแรงๆเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแน่ แล้วก็เกิดขึ้นจริงค่ะ แล้วก็การเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการเกิดขึ้นที่ร้อนแรงมาก เพราะว่าทองคำรูดกราวในวันเดียวนะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าเหรียญนะคะ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็เรียกว่าทำให้บรรดานักลงทุนที่เทรดนะคะ ตัวของฟิวเจอร์ทองคำในฝั่งสถานะ long เนี่ย บางท่านถึงกับโดน force sell แล้วก็หมดเนื้อหมดตัวนะคะ บางท่านก็อาจจะได้กำไรจากการ short ทองในรอบนี้นะคะ เบื้องต้นให้แนวรับนะคะของตัวทองคำไว้ที่ประมาณ สี่พัน เหรียญต้นๆนะคะ ส่วนแนวต้านในปีนี้นะคะ เป็นเป้าหมายแล้วกันค่ะ เขาเรียกว่า target นะคะ target จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ เป็นเป้าหมายในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ยังคงมีมุมมองเชิงบวกจากหลายๆปัจจัยที่หนุนนำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสการลดดอกเบี้ยของเฟดนะคะ เรื่องของปัจจัยนะคะ สงครามการค้าระหว่างทางสหรัฐกับจีนที่ดูเหมือนจะผ่อนคลาย แต่อาจจะมีความตึงเครียด หรืออาจจะมีโอกาสสไปซ์ขึ้นมาอีกนะคะ รวมไปถึงปัจจัยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจและการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกิดปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำถูกขับเคลื่อนด้วยแรงซื้อมหาศาลนั่นเองค่ะ